ครับผมพี่ลาล่าครับจากกรณีประเด็นร้อนที่มีการตั้งกลุ่มใน คลับเฮ้าส์ เนี่ยครับผมมีการวิพากษ์วิจารณ์เรียกได้ว่าเป็นการดูถูกคนอีสานนะครับผมเราในฐานะคนอีสานนะครับมีอะไรอยากจะสื่อสารไปยังกลุ่มคนเหล่านี้ไหมครับ
เราไม่รู้ว่าจะคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่านะ เพราะว่า
อืม
ถ้าเขาเป็นเป็นมนุษย์บนโลกจริงๆอะค่ะ เขาน่าจะมีจิตใจที่เป็นคนที่ดีอะค่ะคือ
อืม
เขาน่าจะเป็นแบบว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนมา มันน่าจะเข้าในเซลล์สมองเขาบ้างว่าการเป็นคนดี การที่ไม่เหยียดคนเหยียดเพศ เหยียด
ครับ
อะไรทุกอย่างเนี่ยค่ะ เหยียดอาชีพ
อืม
เหยียดความสูง เหยียดผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่น่าเกิดขึ้นได้
อืม
ธรรมะก็ไม่น่าจะทำให้เขาเหล่านี้เจริญขึ้นได้
ครับ
อาหารก็ไม่น่าจะกินแล้วฉลาดขึ้นมาได้ เขาไม่น่าอยู่รวมกับเราบนโลกใบนี้เลยจริงๆ เขายิ่งกว่า
อืม
เขาทำลายพวกเรานะ ยิ่งกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ยิ่งกว่าโควิดอีกอะคือแบบ
อืม
อู้มันเป็นอะไรที่เจ็บแสบหัวใจเหลือเกินค่ะ คือ
อืม
เขาลืมนับจำนวนคนภาคอีสานหรือเปล่า
ครับ
ว่ามีทั้งหมดกี่คนมีทั้งหมดกี่จังหวัดและมีกี่อำเภอ แต่เขาอะพูดตามอำเภอใจปากเพียงเพราะสนุก แล้วก็ไม่รู้ว่าไปเจอเขาเรียกว่าไปเจอใครอะไปเจอคนอีสาน คนใดคนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจอะทำไมตัวเขาพูดคิดว่าตัวเองเจ๋งเก่งและฉลาดแล้วทำไมเขาไม่ใช้วิธีที่จะอ่าพูดกับคนคนนั้น
อืม อืม
วิจารณ์กับคนคนนั้น แต่ทำไมต้องเหมารวมทั้งหมด
ครับ
ยันไปถึงลิซ่าที่ไปสร้างชื่อเสียง
อืม ครับ
อย่างพวกเราโปงลางสะออนอย่างเงี้ย ความเป็นลูกอีสานลูกข้าวเหนียวแท้ๆอันนี้ก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยจนแบบมันคือความภูมิใจของพวกเราอะค่ะ พ่อแม่พวกเราเป็นบรรพบุรุษชาวนาอะไรเงี้ย
อืม ครับ
พวกเราก็ภูมิใจไม่ได้รู้สึกด้อยค่าเลยนะ แต่ภูมิใจซะกว่าว่าพวกเรามีอาชีพที่เป็นชาวนาแล้วทำข้าวให้พวกปากหมาอย่างเงี้ย
อืม
กินแล้วมีพลังมาเหยียดพวกเราอะ
อืม
โอ้
ครับในในมุมมองทัศนคติส่วนตัวของพี่ลาล่าครับผมคิดว่าทำไมคนกลุ่มนี้ถึงมีอคติกับคนอีสานครับ
เออไม่เขาเป็นคนไม่ปกติ ถ้าปกติคงไม่เป็นอย่างนี้คือ ตั้งมาเพื่ออยากให้ตัวเองดัง
<chuckles> ครับครับ อืม
ตั้งมาเพื่อแบบว่าน่าจะนัดแล้วคุยกันแล้วว่าเจ๋งว่าเรามาทำโปรเจกต์นี้เรามาทำคอนเทนต์นี้
อืมครับ
มันมันคนที่ไหนหรอคะคือ ไอ คิว ดีๆ รวยการศึกษาดีๆ มาตั้งกลุ่มเพื่อเหยียดคนอ่ะ เรา มัน มันไม่เห็นมีใครแบบทำได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
อืม
คือถ้า คือ คือ คือถ้ามันเป็นจริง และถ้ามันเป็นหัวข้อที่ต้องคุยกันจริงๆอ่ะ มันควรเป็นทุกคนควรเหยียดคนอีสานทั้งประเทศแล้วไหมอ่ะ คือคุณต้องคิดว่าประเทศไทยแบ่งออกเป็นสี่ภาค
ครับ
เกษตรกรรมอุตสาหกรรมอีสานก็คือเกษตรกรรมอยู่แล้วอุตสาหอุตสาหกรรมก็คือเมืองหลวงซึ่งเราไม่สามารถย้ายเราไม่สามารถปลูกข้าวบนตึกใหญ่ได้เราไม่สามารถปลูกข้าวบนตึกใบหยกได้
อืม
มันก็เหมือนกับ มนุษย์เรา มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบนักการเมืองทำอะไรคุณหมอทำอะไรตำรวจทำอะไร พวกเราอะค่ะกลุ่มคนอีสานก็แตกแขนงแตกแขนงสายอาชีพต่างๆนานาความรับผิดชอบอย่างลิซ่าก็ไปรับผิดชอบความดังระดับโลก
อืม ครับ
พวกเราชอบในโซนของเอเชียไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยงงว่าถ้าอีสานดีจริงแล้วมึงจะย้ายมาอยู่ตรงนั้นตรงนี้ทำไมก็แบบ
อืม
อืม
<chuckles> งง
มึงลืมกินข้าวอ่ะมึง
งงใจ
มึงข้าวไม่ได้แบบทำให้มึงฉลาดขึ้นเลย
ครับอืม
เลยอ่ะมึงเข้าใจคำว่าอุตสาหกรรมกับเกษตรกรรมที่มันแยกกันอยู่ไหมคือหน้าที่ความรับผิดชอบมันก็ต้องไปตามจุดโรงเรียนหรือมหาลัยมันไม่ได้มีอยู่ทุกจังหวัดมันไม่ได้จบที่เดียวมันต้องไปตามสายวิชาชีพที่จังหวัดคือ
อืม
ไม่ได้เรียนหนังสือพวกนี้เรียนไม่เข้าสมองจริงๆแล้วก็มาตั้ง
<chuckles> ครับ
อวดฉลาดว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นอย่างนี้แบบคนฉลาดก็ไม่ทำอย่างนี้แน่ๆคือคนฉลาดแล้วแบบดูถูกเพียงเพราะว่าคนอีสานแบบว่าเกรด เอฟ เหรอ โนจ้ะคนอีสานในผ้าคีริ้วห่อทองเยอะนะคะมันไม่จำเป็นต้องมาอวดใส่ทองใส่เพชรเส้นใหญ่ๆหรอกจ้ะเงินในบัญชีเขามีร้อยล้านพันล้านแต่เขาเอาไปทำบุญแต่คนอย่างพวกเนี้ยทำบุญให้ยังไงก็ไม่ได้แบบดีขึ้นอ่ะมันมันไม่ควรทำบุญให้คนพวกเนี้ยมันควรขาดอากาศหายใจแล้วไปเลยอ่ะ
อืม อืม
ไม่ควรกลายเป็นลมมาให้เราสูดเข้าเลยด้วยซ้ำไปคือมันเป็นมลภาวะที่แย่มากกลุ่มตัวพวกนี้คือเขาเปรียบเทียบพวกเราเป็นตัวเลยนะและใช้คำว่าเอ่อ
อืม
การเหยียดคนอีสานเป็นประเพณีและวัฒนธรรมของเขาเขาคิดได้ยังไงไม่ใช่แห่บั้งไฟนะจ๊ะ
ครับ
จะก็เป็นประเพณีและวัฒนธรรม คือแบบ โอ้พอฟังแต่ละคนเนาะของคนอีสานคือเดือดมากอ่ะ
อืม
เราก็แบบอืมมานั่งคิดเออบรรพบุรุษพวกเรา สมัยก่อนไปขี้ใส่ปากบรรพบุรุษพ่อแม่มันหรือเปล่าก็ไม่นะมีแต่ทำ อะไรดีๆให้บ้านเมืองเจริญ
อืม
มาเหยียดพวกเราว่าเออ เป็นกลุ่มน้อยทำอ่าค่าแรงขั้นต่ำนั่นนี่นู่นแบกปวดกินตัวเหม็นตัวดำคือแบบ
ครับ
เฮ้ยโอ้ถ้าไม่ได้พวกเนี้ยพวกเธอขุดรูอยู่เลยนะ แล้วบอกว่าโอ้ยแบบทำงานหนักแบบอ้าวถ้าไม่มีกลุ่มคนพวกนั้นมาทำงานหนักแล้วลูกคุณหนูอย่างเธออยู่กันยังไงจ๊ะปีนต้นไม้อยู่กันเหรอ
อืม
คือมันมันเป็นอะไรที่พวกเรา Amazing กับสิ่งที่เขาเปรียบเทียบกับเราคือแบบมันสมองไม่ทำให้เขาเขาเจริญเลยเสียดายข้าวที่ให้กินจังไม่ทำให้เขาแบบฉลาดขึ้นเลยยิ่งกินยิ่งโง่ไม่ไม่น่ากินข้าวเป็นอาหารนะอันที่จริงพวกนี้นะเออ
ครับทีนี้ครับเห็นเห็นว่าล่าสุดเนี่ยทางพี่ลาล่าอยากไปออกรายการโหนกระแสด้วยครับไปเป็นตัวแทนของคนอีสาน
ใช่
พูดคุยกับคนกลุ่มนั้นครับถ้าสมมติไปออกรายการแล้วเผชิญหน้าเราอยากพูดอะไรอยากถามอะไรกับเขาครับ
อยากถาม ไปทำอะไรเข้าใจภูมิภูมิประเทศไทยไหม
อืม
เรียนจบชั้นไหนเข้าใจว่ามันเป็นยังไงถึงบอกว่าคนอีสานอันนี้กันตั้งแต่เด็กอย่าเย้กันตั้งแต่เด็กใจแตกตั้งแต่เด็กคือใครคืออยากให้ระบุว่าใครอย่าเหมารวม
อืม
แล้วก็กรรมกรไปยังไงค่าแรงไปยังไงก็เลยว่าบางคนส่งมาว่าทุกวันนี้ไม่ใช่ค่าแรงสามร้อยนะจ๊ะหกถึงแปดร้อยนะจ๊ะบางทีต้องคือการที่เขาจะด่าหรือเหยียดอ่ะคือต้องทำการบ้านมาให้ดีให้ดีก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือจะไปนั่งฟังเขาพูดแล้วก็จะให้เหตุผลเขาไปแต่ถ้าไม่เข้าไม่น่าจะเข้าอะค่ะเพราะว่าถ้าเข้าสมองเขาเมื่อวานนี้เขาจะไม่ไม่ไม่ตั้งกลุ่มขึ้นมามาเมาส์อีกนะมาพูดอีกนะนี่นั่นก็แสดงว่าเขาเขาสนุกอะ
อืม อืม
เขาสนุกกับสิ่งที่เขาทำมันสำเร็จเพราะเราไปให้ค่าเขามากเกินไปสุดท้ายก็มีออกมาแล้วเมื่อกี้คุยกับน้องๆเขาบอกว่าแม่ออกมาขอโทษเพราะว่าแม่มีคน
อืม อาใช่ใช่ครับ
เนี่ยอ่ะเป็นคนอีสานใช่ไหมเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ให้อภัยอ่ะแม่ส่วนแม่ตัวลูกส่วนตัวลูกแม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ลูกทำเพราะเราเชื่อว่าแม่สอนมาดีแล้ว
อืม อืม อืม
ลูกมันทำของมันเองก็คือมันไม่เข้าสมองอะนะแม่อยากจะบอกว่าคือมันมันคือเราก็ไม่เข้าใจว่าตอนที่แม่คลอดมันออกมาตกปุ๊บลงไปในรูแล้วก็แม่เอารูกบจนไม่รู้ว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วอ่ะคือแบบมันไม่ใช่มาตั้งกลุ่มเพื่อที่อยากจะดังกูทำสำเร็จแล้วแบบเฮ้ยกูดังเพราะเขาจะเข้าไปด่ามึงปิดอะไรอย่างเงี้ยคือออกมาออกมาแสดงความเก่งด้วยกันค่ะอย่าอยู่ในรูอย่าเอาแต่เสียงออกมาแล้วแบบพูดวาจาด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพแล้วไม่เหยียดกันออกมาเอามาถกไม่ชอบตรงไหนหนึ่งสองสามสี่กลุ่มคนอีสานไปทำอะไรให้คุณหนึ่งสองสามสี่แล้วจะเป็นคนไปไปตอบคำถามที่มันข้องใจเองแต่ถ้ามันไม่เข้าใจนี่ก็คงแบบมันก็ช่วยช่วยไม่ได้แล้วอะก็คือเขาเขาก็คือมลภาวะแล้วก็ควรเห็นเขาเป็นมลภาวะที่แบบอยู่ในอากาศแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่น่าจะเกิดเป็นคนแล้วอะอืม
<chuckles> ครับ อืม อืม ถ้าสมมุติว่าหลังจากนี้หรือว่าวันนี้ครับผมพี่ลาล่าได้ไปเจอกับคนที่ตั้งกลุ่มหรือว่าเจอกับกลุ่มคนที่มีการดูถูกคนอีสานเนี่ยครับผมมีอะไรอยากจะถามหรือว่าพูดคุยเป็นการส่วนตัวไหมฮะ
ไม่ไม่มันเหยียดเราขนาดนี้จะไปคุยเราไม่ลดตกตัวลงไปคุยกับมันแน่นอนค่ะคือมันมันไม่จำเป็นต้องคุยแล้วอะคือสมมุติว่าถ้าได้ไปออกรายการโหนกระแส
<chuckles> อืม ครับ
ถ้าได้คุยถามเราจะจบกันแค่นั้นแต่ถ้าต้องไปเจอหรือไปถามแบบเราไม่ให้สังคมเขายุ่งเขาไม่ควรอยู่ในสังคมคนดีๆอย่างเราเขาไม่ใช่คนดีนะคะแล้วเขาก็ไม่ใช่คนปกติ
อืม ไม่ไป อืม อืม
เขาเปิดเราค่ะซะขนาดเนี้ยเราเราไม่ให้อภัยอยู่แล้วอะ
อืม
เออเขาแบบว่าอ่ะชักชวนกันไปด่าพ่อแม่เราที่ออกพวกเรามาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบคิดได้ยังไงนี่ไงทีเนี้ยผลผลลัพธ์ก็จะไปเกิดกับพ่อแม่คุณไงทีเนี้ย
อืม อืม
นี่เลยคือสิ่งคือคือผลลัพธ์ต้องให้เขาได้รับค่ะ
อืม
ฉะนั้นลาล่ามันลาล่าไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ทำให้มันมันเกิดแล้วเนี่ยเราเขาทำสำเร็จแล้วที่ทำให้เรามีอารมณ์ในการตอบโต้ฉะนั้นวันนี้ก็คือวันนี้เราเป็นข่าวแล้วได้มีการเจรจาได้มีการคุยได้ระบายอารมณ์ผ่านในโซเชียลของเราแล้วมัน
อืม ครับ
ถ้า ได้เห็นได้ดูได้ฟังแต่เขายังทำอยู่ เราดิ้นไปก็เหนื่อยปากแล้วแสดงว่าไม่ไม่ทำให้เขารู้สึกสำนึกขึ้นเลยก็ไม่จำเป็นต้องพูดละ
อืม
เออก็ต้องปล่อยให้สังคมปล่อยให้
อืม
เวรกรรมปล่อยให้อะไรอะไรเกิดขึ้นกับสิ่งที่เขาต้องต้องทำและรับผิดชอบเพราะเราหรือทางด้านกฎหมายที่ที่เอาผิด เกี่ยวกับเขาได้เงี้ย
อืม
ถ้าทำได้หมายถึงว่าตอนนี้ลาล่ากำลังแบบหาคนที่เกี่ยวกับเนี่ยค่ะในการแบบโพสต์หรือในการคุยกันอย่างเงี้ยค่ะเหยียดอะไรเงี้ยมันมีข้อกฎหมายใดๆที่สามารถแบบเพราะเขามีการท้าทายไงว่า
อืมอืม
อะไรกฎหมายอะไรจะทำกูได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
เราว่ามันมันน่าจะมีช่องทางที่สามารถทำได้กลุ่มคนพวกนี้ต้องต้องได้เจอค่ะต้องได้เจออืม
ครับ
สนุกกับความแต่ไม่ดีหรอก
อืมทีนี้ครับในส่วนของครอบครัวของหนึ่งในอ่าหญิงสาวที่มีการดูถูกคนอีสานในคลับเฮาส์เนี่ยครับอย่างที่พี่ลาล่ากล่าวมาเมื่อสักครู่ครับว่าล่าสุดทางแม่ของเขาเนี่ยก็อ่าเป็นคนอีสานเหมือนกันนะครับก็ได้ร่ำไห้ยกมือไหว้ขอโทษสังคมนะครับบอกว่าอ่าขอโทษแทนลูกสาวด้วยแล้วเดี๋ยวจะให้ลูกสาวเนี่ยออกมาขอโทษในภายหลังส่วนยายของเขาเนี่ยนะครับก็ระบุครับว่าอาจจะทำไปโดยเอ่อรู้เท่าไม่ถึงการนะครับพี่ลาล่าตรงนี้เรามองว่ายังไงฮะ
อันนั้นเป็นคำพูดของแม่กับของยายเพราะ
อ่า
นั่นคือสิ่งที่พ่อพ่อแม่ยายโคตรเหง้าบรรพบุรุษเขามันเป็นสิทธิ์ที่พ่อกับแม่เขาต้องปกป้องลูกเป็นธรรมดา
อืม
แต่ถ้าลูกไม่แต่ถ้าลูกแบบว่าโดนพ่อแม่ออกมาเพื่อบังคับให้สำนึกผิดอ่ะ
อืม
ลูกก็มันไม่ใช่ค่ะลูกไม่ควรเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นแล้ววิจารณ์พ่อกับแม่โคตรเหง้าสักการะที่เป็นบรรพบุรุษมึงอ่ะมึงไม่ควรเข้าไปในกลุ่มนั้นเดี๋ยวมึงต้องเถียงสิ สมองนะถ้ามีสมองถ้ามีสติอ่ะแล้วมึงจะไปเฮ้เออเออเออกับเขาคือ
<chuckles> อืม
เซเยสกับเขาไม่ได้นะจ๊ะ เขาเอิ้นผีบ้าเขานั่นแล้วแบบไหนเขาปล่อยเขาด่าแล้วสนุกเขาด่าตัวเองแล้วสนุกมันไม่ใช่คนปกตินะ
อืม
เอออห่อหมกกับเขาอ่ะหน้าที่ของพ่อแม่นั่นคือสิ่งที่เขาทำถูกต้องไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่สิ่ง
<chuckles> อืม ครับ
ผู้หญิงคนนั้นอ่ะควรที่จะได้รับอ่ะอันนั้นเขาก็ควรค่ะอันนั้นก็คือพวกเราลาล่าบอกเลยว่าลาล่าไม่อภัย
อืม
ย่างใส่กับรับตาซ้างใส่แล้วก็คือแบบ เขาคืออากาศอ่ะคือคือต้องแบบ ต้องพ่นแอลกอฮอล์คือแบบกลัวแบบเชื้อโรคคือเป็นอะไรที่น่ารังเกียจยิ่งกว่าขยะอ่ะเออมันไม่น่าอยู่จริงๆนะอีพวกนี้ไม่น่าอยู่บนโลกนี้จริงๆอ่ะอืม
อืม อืมครับทีเนี้ยครับล่าสุดก็คือฝั่งของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยครับผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาปกป้องคนอีสานครับพร้อมทำอ่าพร้อมท้าให้กับกลุ่มนี้เนี่ยครับผมออกมารายการพี่ลาล่ารู้สึกยังไงครับที่เขาออกมาปกป้องคนอีสานแบบนี้
อ่าอันนี้ลาล่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่หนุ่มมากๆค่ะคือ
อืม
เอ่อลาล่าเชื่อว่าไม่ใช่แค่กลุ่มคนอีสานหรอกถ้าเขาเหยียดคนอื่นพี่หนุ่มก็ต้องแบบน่าจะให้ออกมาเคลียร์ตรงนี้ว่าทำไมอ่ะทำไมถึง ถึงถึงได้กล้าทำลงในอ่าแอปพลิเคชันหรือว่าโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแล้วพูดแบบไม่ได้รู้สึกสำนึกอะไรอะไรเงี้ยคือเราคิดว่าพี่หนุ่มน่าจะอยากเคลียร์ให้ว่าเออ
อืม
ต้องการอะไรจากเรื่องนี้ เพราะล่ามองเห็นผลลัพธ์แล้วว่ามันมีแต่ความเสียหาย
ครับ
มีแต่สิ่งที่แบบคุณจะโดนลุมทำลายไปยันถึงบรรพบุรุษของคุณนะเขาไม่ได้เกลียดแค่ตัวคุณนะ
อืม
เวลาเขาด่าทีเขาด่ายันพ่อยันแม่จริงๆนะเราก็เลยว่าเออพี่หนุ่มพี่หนุ่มน่ารักค่ะมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อ้าวถ้ามีปัญหาก็ต้องมาคุยกันมันก็เหมือนผู้ปกครองอ่ะครูใหญ่อ่ะนักเรียนตีกันมาคุยกันสิเกิดอะไรขึ้นปรับทัศนคติกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
แต่ในส่วนเราอ่ะต่อให้เขาไปเราแล้วเราอธิบายให้ฟังเราก็มีความรู้สึกว่ามันมันไม่ควรจะมาแบบคุยกันแล้วอ่ะวันนั้นถ้าต้องได้คุยนะคะ
อืม
จบคุยเคลียร์แล้วฟังแล้วก็ฉันไม่รู้จักคุณคุณไม่รู้แล้วก็ไม่ต้องมาติดตามฉันไม่ต้องมาเป็นแฟนคลับฉันไม่ต้องมาอะไรเพราะลาล่าไม่ให้อภัยค่ะ
อืม
มันมันเกินไปมันมันน่าเกลียดมันแบบมันเหยียบย่ำหัวใจพวกเรามากเกินไป
ครับ อืม สุดท้ายครับอยากให้คุณลาล่าฝากเตือนสติเอ่อคนที่ชอบมีการวิพากษ์วิจารณ์ดูถูกคนอื่นหน่อยครับ เพราะว่าแน่นอนว่าเป็นพฤติกรรมที่ตอนนี้สังคมรับไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ
ลาคิดว่าตอนนี้ทุกคนกำลังเสพสื่อแบบผิดวิธีเพราะทุกคนคิดว่าอ่าโทรศัพท์นะคะคือทีวีช่องหนึ่งของตัวเอง
อืม
อยากจะทำอะไรบางอย่างให้ตัวเองดังก็เลยคิดคอนเทนต์นั่นนี่นู่นอย่าพยายามคิดคอนเทนต์ที่อุตริกว่าชาวบ้านเขาเพราะหนึ่งอย่าลืมว่าใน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 ส่วนของสื่อพวกนี้ค่ะมันมีกฎหมายพรบคุ้มครองอยู่แล้วอย่าเพียงเพราะเพียงเพียงคิดว่าโพสต์ไปโดนลบอันนี้มันไม่ได้อ่าเขาเรียกว่ามันบันทึกไม่ได้คุยกันแล้วจบอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่คุณอย่าลืมว่าเขาสามารถบันทึกหน้าจอหรือบันทึกมันงั้นมันไม่ว่อนออกขนาดนี้คุณดังดังจริงๆแต่มันจะส่งผลถึงครอบครัวของคุณและใครที่กำลังจะหาวิธีสร้างตัวเองให้ดังดังอย่างอื่นนะคะอย่าเหยียดกันอย่าเปรียบเทียบอย่าอย่าทำอย่างนี้มันมีวิธีอีกหลายอย่างที่ทำให้ตัวเองดังดังให้ถูกต้องถูกวิธีแล้วคุณจะดีและเฮงและรวยอันเนี้ยมันมีแต่เฮงซวยที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณดังแบบผิดวิธีแบบเนี้ยเออ
ครับ อืม อืม